สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาท่องอาขยานเป็นตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ เป็นบทอาขยาน เรื่องปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตราค่ะ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน ลองไปฝึกกันดูนะคะ